อ่าครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้ง วันนี้เอ่อ เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการ จับฟลุตการถือฟลุตขณะที่เล่น นะครับ เพราะว่า เอ่อ เห็นเด็กๆจำนวนมากโดยเฉพาะที่อยู่ในวงโยทั้งหลายเนี่ยมักจะถือเครื่อง ด้วยอาการแบบนี้ นะเพื่อให้เดินแถวได้สวยงาม แต่ว่าในความเป็นจริงการจับท่านี้ถือฟลุตท่านี้ แล้วเป่าฟลุตเนี่ยเป็นอะไรที่เมื่อยมาก นะการ เล่นดนตรีเนี่ยเราจะ เนื่องด้วยเราต้องซ้อมด้วยเวลานานเราต้องอยู่มันเป็นเวลานานเพราะนั้นเราต้อง เล่นด้วยท่าทางที่ ธรรมชาติที่สุดแล้วก็บิดกล้ามเนื้อให้น้อยที่สุดนะสำหรับฟลุตเนี่ย ง่ายๆเลยลักษณะง่ายๆเลยคือแทนที่เราจะถือฟลุตขึ้นมาแล้วดึงไปด้านข้างแบบนี้ นะฮะ เราจะ คิดใหม่โดยการถือฟลุตมาข้างหน้าตรงๆนะโดยที่มือไหล่ทั้งสองข้างแขนทั้งสองข้าง พยายามไม่บิด ไม่บิดไปด้านข้าง นะฮะ ถือขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ นะครับหลังจากนั้นสมมติมองด้านข้าง แล้วก็ เบี่ยงหัวฟลุตมา ที่หน้า นะฮะแล้วเราก็หันหน้าไปเป่า ท่าประมาณอย่างนี้นะฮะถ้ามองด้านบนมันจะเป็นลักษณะกึ่งๆสามเหลี่ยมก็คือ อย่างนี้ นะฟลุต แขนขวาตัวจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมไม่ใช่แนวระนาบแต่เป็นสามเหลี่ยม นะฮะ สามเหลี่ยมถ้าเรา เป่าถ้าเราหันหน้าตรงก็จะได้ประมาณนี้ตัวเราก็จะเฉียงไปทางสี่สิบห้าองศา นะอันนี้คือท่าเป่าฟลุตที่สบายที่สุด นะครับ และสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไหล่นี้จะไม่ดึง ไปอีกข้างหนึ่งไหล่นี้จะขึ้นมาตรงๆนะส่วน ไหล่ขวาก็จะ ไม่ดึงเหมือนกันนะก็จะขึ้นมาตรงๆลักษณะขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ นะ ถ้าเกิดว่าจะให้หันหน้ามาทางนี้สมมติว่านี่คือ stand ทางหน้าตรงกล้องนี่เป็น stand คือฟลุตก็จะขนานกับกล้อง กับ stand แต่ตัวเราจะหันไปทางเฉียงไปทางขวานิดนึง แล้วเสร็จแล้วหน้าก็จะหันมาตรงหน้าเวลาเป่า ก็จะได้ท่าที่กำลังสวยงามพอดีกำลังสบายที่สุดในการเป่าฟลุต นะครับอ่ะลองดูแล้วกันนะ